สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาเปิดกาชากันต่อนะครับโคโรโบ Digimon Adventure นะครับก็จะย่อนเปิดนะเน้นย้ำแล้วนะครับว่าถ้าไม่ได้เป็นสายเติมกระจุยกระจายครับก็ย่อนเปิดไปก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวสี่ทุ่มคืนนี้ครับก็จะเป็นการเพิ่ม rate คู่เทพนะครับก็เป็นตัวไทจิกับยามาโตะนั่นเองนะครับมาเปิดกาชาไปคลิปแรกแล้วดูข้อมูลกันเรียบร้อยนะครับอ่าวันนี้เดี๋ยวมาคุยกันนะครับอ่ะแพ็คต่างๆวันนี้วันสุดท้ายนะใครยังไม่ได้จัดแพ็คในส่วนของเดือนนี้นะครับเดือนนี้ยังอยู่ในเดือนพฤษภาคมนะนะครับก็ยังเป็นแพ็คของเดือนนี้อยู่นะครับถ้าข้ามเดือนไปแล้วเนี่ยเข้าสู่รอบโคโลโบเนี่ยแพ็คมันจะเป็นแพ็คพื้นฐานนะของเดือนนี้ยังน่าจัดอยู่นะอ่าเราเห็นแล้วนะครับว่าในส่วนของ Ranger นะครับมีโดนแน่นอนก็ไปจัดแพ็คโดนแน่นอนครับความสามารถเก้าดาวจำเป็นมากๆต้องไปจัดแพ็คตั๋วพิเศษเวอร์ชันสองครับก็แนะนำร้านเติมเกมวันนี้นะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะเติมถูกมีแค่ iOS นะครับแต่ว่าจัดแพ็คต่างๆที่ไม่เกี่ยวกับ Ruby นะเราสามารถกดรับได้เลยครับที่ Android นะครับอาจารย์นี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็รับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับใครอยากได้ร้านเติมเกมครับที่ถูกถูกปลอดภัยรวดเร็วนะครับต้องร้าน ACK เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์นั้นเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะอ่าแล้วก็ใต้ description คลิปนะครับใครอยากเติมถูกต้องรีบไปเติมเลยนะครับที่ร้าน ACK นะครับ อ่ะมาเปิดการชากันต่อครับอ่ะเดี๋ยวให้ข้อมูลกันนิดนึงนะคลิปแรกเปิดไปแล้วครับมีเพื่อนๆให้ข้อมูลมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับเบื้องต้นนะคนที่เป็น เอฟ ซี Digimon อยู่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบมากๆอ่านะครับก็จะเด่นในเรื่องของการออกแบบนะครับแล้วก็ Digimon คู่หูนะครับเห็น skill เบื้องต้นแล้วนะ อ่าบางคนบอกว่าอ่ะ skill แบบนี้ถือว่าสวยแล้วอ่าถือว่าโอเคแล้วแต่บางคนอาจจะมองว่ามันดูยังไม่อลังการสักเท่าไหร่เหมือนแบบอยากจะให้ตัวดิจิมอนเนี่ยมันแปลงร่างจริงๆก็อยากให้เป็นแบบนั้นอยู่เหมือนกันนะอยากจะให้มันมีความอลังการกว่านี้แต่ดูเบื้องต้นเนี่ยก็ถือว่าโอเคไม่ได้น่าเกลียดอะไรสักเท่าไหร่ถือว่ามีความน่ารักนะครับส่วนตัวละครนะครับอัดมาที่ตัวไทจิก่อนอ่ะเห็นมีคนถามเยอะว่ารอบนี้มันจำเป็นต้องเปิดหรือเปล่ามันเก่งมากน้อยแค่ไหนอันนี้ต้องบอกเบื้องต้นก่อนว่า Ranger เนี่ยมันต้องทำการทดสอบสักพักหนึ่งอ่ะใครเล่นมาสักพักใหญ่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเกมเขา buff ได้อาจจะแอบ buff หรือว่า buff ตรงๆในกรณีที่ว่าอ่าเราแห่กันไปขอ buff เพราะว่า Ranger เบื้องต้นไม่ได้เก่งนะครับดูกาก skill ก็กากใช้แบบไม่ดีเลยนะอันนี้ก็อาจจะไปรุม feedback กันได้แต่เบื้องต้นนะผมเห็น skill แล้วมันก็โอเคอยู่นะครับความสามารถก็โอเคอยู่เหลือแค่การใช้งานนะครับอ่ะตัวไทจิก่อนตัวไทจิเป็นพลังไฟเรารู้กันอยู่แล้วว่าพลังเนี่ยมันไม่ใช่เป็นตัว damage หลักนะยกเว้นว่ายืนนานๆชนะธาตุเนี่ยมันก็หวังผลได้ดีมันจะไม่ใช่ประเภท Ranger ยิงหายฉะนั้นเนี่ยในลีกเบื้องต้นครับสมมุติว่าใช้ตัวไทจินะเจอศัตรูที่เป็นธาตุไม้นะครับก็ใช้งานได้ดีอย่างแน่นอนครับเพียงแต่ว่า ผมอยากให้มันเป็นตัวชนใกล้อะเสียดายนะ พอไม่ใช่ตัวชนใกล้ปุ๊บเนี่ยมันอาจจะเสี่ยงพอเป็น tank support ปุ๊บเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความถึกสูงมากนัก แต่ยังไม่ได้ทดสอบนะและถ้าถือว่าโอเคครับใช้ได้ครับ ส่วนของ skill buff ก็ถือว่าเป็น buff พื้นฐานที่ดีนะครับเนี่ยเอามาตากเกาะเลือด heal เลือดเนี่ยถือว่าเป็น buff ป้องกันทีมพื้นฐานที่ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ส่วน skill หลักนะครับก็เป็น damage ทะลุ stun คือมันเป็นทางป่วนหลักๆเลยอะ damage อย่างที่บอกนะว่าถ้าไปเจอ Ranger ที่มันอ่อนแอจริงๆนะครับแพ้ธาตุหรือเราปล่อยตัวมาเยอะเนี่ยมันก็จะเป็นตัว damage ได้อ่าเดี๋ยวเบื้องต้นคือตัวเนี้ยมันเป็นทางป่วน ซึ่งผมมองว่าดูเก่งที่สุดในรอบนี้อ่ะใครมี damage ตึงๆเนี่ยก็สบายนะ แต่เกิดยังต้องการ damage ตึงๆนะ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ถือว่าเป็นตัวทางป่วนนะ และความสามารถก็ป่วนด้วยนะครับ เพราะว่า skill ก็ stun เดี๋ยวก่อนนะดูทีมนะ skill ก็ stun นะครับความสามารถก็ stun ไหวพริบอ่าเรารู้กันอยู่แล้วนะความสามารถนี้เคยมีมาตั้งนานแล้วครับ stun ไหวพริบช่วยได้เยอะอยู่เหมือนกันนะอ่านะแล้วก็แน่นอนนะ มันดันมี combo ความสามารถเก้าดาวนะครับที่เป็นหยุดห้าวินาที ตรงนี้ผมไม่ชอบ เพราะว่ามันเหนื่อยมากๆครับที่จะสุ่มให้ได้นะครับ โอกาสมันยากมากอ่ะเปิด Ranger ได้ก่อนนะแล้วขึ้นเก้าดาวอีกนะครับ ว่ามันจะได้ไหมนะแล้วเปลี่ยนความสามารถด้วยตัว reset เนี่ยมันก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า เอ่ออันนี้คือไม่ดีเลยความสามารถเนี้ยได้ปุ๊บควรต้องเปลี่ยนอย่างน้อยต้องสอง skill นะนะอ่าถ้าเกิดได้หยุดห้าวินาทีเนี่ยโอ้โหตอนนี้หยุดห้าวินาทีจัดสิบตัวได้ละมั้งนะคือเรียกได้ว่าโกงเกินนะครับ อ่านะครับฉะนั้นเนี่ยผมบอกว่าตัวนี้ค่อนข้างเก่งสุดจะใช้ได้ค่อนข้างจะเป็นอย่างดีเลย แต่ที่ที่เหลือต้องทดสอบดูนะว่าใช้งานจริงจะเป็นยังไงครับอ่ะส่วนคู่เทพนะครับยามาโตะอย่างที่บอกว่าผมอะอยากให้มันเป็นไม้แต่ว่าทีมงานเขา spoil มาแล้วว่าตามธาตุของตัวดิจิมอนเลยนะครับ ซึ่งตัวของไทจิเนี่ยอ่ากับตัวอ่าไทจิกับอากูมอนมันเป็นไฟชัดเจนอยู่แล้วนะครับอ่าส่วนกาบูมอนเนี่ยมันยิงน้ำแข็งมันก็ต้องเป็นน้ำคือคนก็ทายกันมาอย่างนี้อยู่แล้วนะแต่ผมไม่อยากให้มันเป็นไม้ เพราะว่าถ้ามันเป็นไม้เนี่ยมันจะค่อนข้างเก่งแล้วใช้งานได้ดีนะครับแต่ว่าพอเป็นน้ำปุ๊บก็โอเค ไปจัดการไฟแล้วกันนะแต่ดูเบื้องต้นเนี่ยเหมือนจะ skill แคบเท่าที่ดูนะเหมือนจะแคบแล้วก็ไม่ได้ข้ามด้วย อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูอ่ะนะครับถ้าเกิดแคบไม่กว้างนะ ไป feedback กันได้เลยว่าเขาจะปรับได้ไหมแต่น่าจะปรับยากสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะแต่เบื้องต้นเนี่ยตัวนี้ถือว่าอ่า damage หนักตัวนี้ damage ค่อนข้างจะหนักนะครับแล้วก็ไล่เวทไวมากอ่าทั้ง damage skill ทั้ง buff เนี่ย buff ขึ้นหัวไวไล่เวทไวนะครับอ่าตัวอ่ากาบูมอนเนี่ยยิงครับอ่า damage ออกไปค่อนข้างจะไวอยู่เหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เบื้องต้นดีแต่ธาตุเนี่ยแหละมันเลยต้องดูนะครับว่าเกมจะ buff หรือแอบแฝงอะไรเป็นพิเศษไหมนะครับอ่า damage หลักนะครับก็เป็น damage ทะลุ skill หลักนะ damage ทะลุแล้วก็ใบอ่าใบถือว่าเป็นอ่า skill ที่บอกแล้วนะครับว่าหลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับอีก skill หนึ่งก็ถือว่าเป็น buff ที่พอใช้ได้อ่าเรียกว่าเป็น buff พอใช้ได้ครับแล้วก็ใบอีกกับสายพลังเรียกได้ว่าอยากใบนะยามาโตะครับอยาก stun ไทจิครับแล้วก็เหมือนกันนะความสามารถอ่า เก้าดาวนะครับอ่าแล้วก็ต้องเน้นนะไว้ได้ลัดนะครับหรือไม่ก็ เป็นหยุดห้าวิธีฉะนั้นเนี่ยก็เด่นไปที่คู่เทพแหละนะครับส่วนถ้าเกิดเป็น ไอ ดี ใหม่ๆเนี่ยตัวรองก็ได้นะเพราะว่าเขาเป็นว่องไวไม้นะครับแล้วก็เป็นอ่าไหวพริบไม้เพียงแต่ว่าไม่ทะลุนะแต่พื้นฐานถือว่าถ้าเป็นคนเล่นใหม่ๆอ่านะครับแบบไม่ได้ซีเรียสจริงจังก็ตัวรองเรียกได้ว่านำมาใช้ได้นะครับหรือแบบว่าอ่าจะเล่นแบบว่าเป็นเพิ่มแร่ธาตุสามร้อยอ่าในความสามารถเก้าดาวนะผมก็เหนื่อยนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะอ่าเรียกได้ว่ารอบนี้เนี่ยก็ อ่ะตามนั้นแล้วกันอ่านะครับก็คอมเมนต์ก็จะมีในหลายๆทิศทางนะสุดท้ายผมมองว่าก็ต้องทดสอบแหละนะครับว่ามันใช้งานแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะเปิดกาชากันดีกว่านะครับย่อนเปิดนะครับอัตราดีนี้เนี่ยตั๋วกับรูบี้เยอะนะอ่าก็อาจจะหย่อนเยอะนิดนึงอ่ะเดี๋ยวหย่อนสักแปดสิบใบเลยแล้วกันเดี๋ยวดูว่าจะออกสักตัวหนึ่งไหมนะครับ อ่านะครับไอที่สาม อ่าหลักๆเนี่ยผมเป็น combo แร่หนืดอ่ะเพิ่งรีวิวไปแร่หนืดกับเพิ่มแร่ หนึ่งพัน ใช่ไหมแต่ว่ามันมีตัวหยุดห้าวินาที combo อยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยอยากได้คู่เทพ จัดมาหน่อยสิ ตัวไหนก็ได้ครับขอให้มาสักตัวนะครับ อ่าลองเชิงนะเดี๋ยวสี่ทุ่มนี้จัดหมดแม็กแน่นอนครับ อ่านะครับเพราะว่า ยังไงก็ต้องรีวิวนะ คือเบื้องต้นครับ อ่าถ้า Ranger skill มันแคบอะมันก็ต้องดูว่ามันหนักมันแม่นไหม มองนั้นคือมันก็ไม่มีอะไรเลยก็ต้องอาศัยตัว buff อ่าความกว้างพื้นที่ skill นะ ก็อาจจะช่วยได้บ้างครับจริงๆเนี่ยเดิม Ranger ถ้ามันลึกอยู่แล้วหรือมันข้ามจะดีกว่านะแต่ผมยังไม่ได้ทดสอบนะอันนี้คือเห็นแบบๆที่เพื่อนๆส่งข้อมูลเข้ามานะครับ อ่ะใครทำ Ranger ครับเบื้องต้นเอา Hyper Max ก่อน อ่าส่งให้รีวิวได้นะครับอ่ะเดี๋ยวต้องดูก่อนช่วงนี้เอ่อติดภารกิจค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะ อ่าแล้วก็จะพยายามเปิดให้ได้ครับเดี๋ยวสี่ทุ่มคืนนี้ก่อนเดี๋ยวสี่ทุ่มคืนนี้ผมคงจะไล่เปิดนะครับคือเป้าหมายเนี่ยมันต้องไปให้ถึงเก้าดาวแล้วก็ให้ได้ความสามารถหยุดห้าวินาทีนะ เหนื่อยครับเหนื่อยแน่นอนรอบนี้ อ่าแต่เกียร์รู้กันอยู่แล้วครับเกียร์รอบนี้เราบอกอยู่แล้วนะว่ามันจะเป็นพื้นฐานเราบอกอยู่แล้วครับบอกล่วงหน้ามาตลอดนะว่าเกียร์เนี่ยถ้ามันตกรอบแบบนี้มันจะเป็นค่าพื้นฐานอยู่แล้วครับคือใครจะมาคาดหวังค่าอะไรแปลกๆเนี่ยมันน่าจะยากนะครับน่าจะอีกนานนะแบบหลบ skill ร้อยเปอร์เซ็นต์โหยากครับ น่าจะไม่มีง่ายๆนะอย่างที่บอกครับมันต้องประเมินครับเพราะว่าถ้าเกิดมันหลบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ Ranger ก็ยืนกันไม่ต้องทำอะไรแล้วครับยืนกันจนเครื่องค้างนะครับฉะนั้นน่าจะยากนะ อ่าผมก็ยังมองเหมือนเดิมครับว่าเบื้องต้นเนี่ย Ranger นะครับเกียร์นะครับกับ skill ก็น่าจะเป็นพื้นฐานไปก่อนจนกว่าจะถึงจุดจุดหนึ่งจริงๆอ่ะ นะครับ มันถึงอาจจะข้ามขั้นไปอีก step หนึ่งว่าแบบเฮ้ยให้มันแบบโหดมากขึ้นกว่านี้นะ อ่านะเบื้องต้นก็ อย่างเงี้ยครับวนไปครับ step เกมนี้ใครไม่ไหวก็ไม่ไหวนะอ่ะใครไหวแล้วก็เข้าใจว่าเฮ้ยระบบมันก็เป็นแบบนี้แหละแล้วก็โตใหม่ๆมานะครับ ตัวไหนเก่งมากๆก็ให้มันเก่งยาวสักนิดหนึ่งนะครับเก่งยาวที่นี้ก็คือเก่งเป็นปีอยู่เหมือนกันนะ อ่าโคโรโบครับจิ้มหัวได้เลยครับตัวไหนที่แบบมันเก่งยาวเป็นปีนะครับก็สิบตัวมีสักตัวสองตัว <laughs> อย่างนี้นะเออที่เหลือก็เป็นตัวไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ หรือเป็นตัวเก่งไม่นานอย่างนี้นะ อ่าหรือบางตัวครับข้ามเรือแล้วเก่งขึ้นอ่านะครับอย่างฟรีเลนนะครับเพิ่งรีวิวเฟรุนก็เก่งขึ้นนะแต่ยังไม่ได้รีวิวนะ อ่าเอาโคโรโบก่อนครับข้ามมาโคโรโบแล้วครับ เอาให้ได้ก่อนไหม ยังนู่นนี่นั่นอยู่เลยอะอะไรวะเนี่ย โอ้โห ไอ ดี สาม มาเดี๋ยวพี่อยากได้ combo เพิ่มเติม เพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ย โอ้โห เก็บเยอะก็ไม่ใช่ว่าดีนะเก็บเยอะก็อย่างที่เห็นนะแต่มันยังไม่ได้เพิ่ม rate นะผมจะชอบเพิ่ม rate มากกว่านะครับ อ่ะส่วนเข้าเกมนะก็สูตร ultra เหมือนเดิมนะลองดูกันได้ครับสูตร ultra อ่ะบางคนอาจจะเข้าเป็น hyper บ้างเก้าดาวบ้างอันนี้แล้วแต่นะของผมยังยึดสูตร ultra อยู่แต่เดี๋ยวสี่ทุ่มคืนนี้ค่อยไปจัด เออวันนี้เอาย่อนย่อนกัน บางๆก่อนแล้วกันนะ บางเฉียบเลยนะ อย่าไปทุ่มเทมากครับเพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่อัตราการออกเนี่ย มันน่าจะออกสำหรับผู้ที่มาถูกจังหวะแล้วก็โชคดีจริงๆ ก็เห็นออกอยู่แหละนะ เออนะครับช่วงนี้เห็นออกไทจิค่อนข้างจะเยอะมากเอ้ยแต่ก็เห็นยามาโตะก็เยอะอ่าเอาเป็นว่าก็ออกกระจายกระจายอยู่แล้วกันนะ อ่าห้าใบสุดท้าย ไม่ออกเดี๋ยวรับในกล่องของขวัญมาเปิดต่อตั้งใจว่าจะเหลือสักร้อยใบนะรูบี้จะได้ตัดสินใจนะว่า โอ้โหมันไม่ออกเลยเลยว่า เออแต่มันก็ตามคาดอะนะ อ่ะรับมาห้าใบมีอะไรอีกอ่ะเปิด เปิดให้หมดเปิดให้หมด อ่ะน่าจะเปิดได้สักสิบห้าใบอ่ะดูดิตรงนี้เผื่อจะได้เพิ่มเติมนะครับ อ่านะ เอ็น เอฟ พี ยังไม่หมดนะ ยังเหลืออีกหลายตัวเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดต่อนะครับ โอเคนะครับเอาเบื้องต้นนะใครยังไม่เห็นอนิเมะอ่าตัวแอนิเมชันนะครับก็จิ้มดูตามนี้ได้นะเบื้องต้นก็ตามนี้ครับก็ถือว่า ถือว่าน่ารักนะผมมองว่าค่อนข้างจะน่ารักคือเด่นไปทางน่ารักซะมากกว่า นี่ตัวนี้นะครับ นี่เนี่ยมันยิงไปแล้วออกปล่อยตัวไปแล้วออก skill นะครับ อ่ะเหมือนกันครับค่อยๆกระดึบกระดึบไปอ่ะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวผมซื้อดีกว่าอ่ะดิลงทุนดิ เอออยากได้ ต้องลงทุนนะครับ ซื้อไปครับ อ่าเดี๋ยวคืนนี้มัน reset นะอันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อเลยเลยเพิ่งจะมาซื้อครับ ไอ ดี สาม คือเดือนที่แล้วครับมันมีตัวครบหมดแล้วอะไอดีนี้ก็เลยได้เก็บของเยอะนิดนึงครับ อ่ะสี่รอบสุดท้าย ขอสักตัวนะ เพราะว่าอยากได้สองตัวเลยอ่ะคู่เทพอ่ะเอาจริงไอดีนี้โลภเลยนะครับ อยากจะปั้นให้มันโหดขึ้นเลยนะครับ อืมยังวนเวียนอยู่แถวเล่นน้ำชายหาดอะไรอยู่แถวนี้อยู่เลยนะเออพีโก้ครับโอ้โหนี่มันจะเข้าหน้าฝนแล้วนะ เข้าหน้าฝนแล้วนะเออยังเป็นชายหงชายหาดอยู่เลยครับ ยังเป็นรถเข็นทรายอยู่เลยครับนี่ครับวนมากครับแดนมาตลอด โอ้ยตายละ แต่ยังเหลือเยอะนะครับรูบี้นะครับกับตั๋วกาชานะไอที่สามนี่ถ้าไม่ได้นะผมงองแงนะเอาจริงนะเพราะว่าเข้าใจเพื่อนๆครับเวลาที่แบบเฮ้ยเราเป็นสายฟรีก็จริงอ่ะแต่มันเก็บมันใช้เวลานะแล้วมันก็เก็บเยอะด้วยครับอย่างไอดีเนี้ยก็เก็บเยอะนะอ่ะรูบี้เก้าร้อยครับตั๋วกาชาหนึ่งร้อยนะสี่ทุ่มคืนนี้ ซัดกันนัวแน่นอนโอ้โหไม่ออกครับ อ่ะใครเปิดได้อะไรกันบ้างมาบอกกันหน่อยการใช้งงการใช้งานนะก็มาบอกกันได้อีกหนึ่งคลิปนะเบื้องต้นก็อย่างที่เห็นนะว่าอ่าคอมเมนต์ก็ยังกระจายหลากหลายอยู่เพราะว่าบางคนต้องการตัวที่มันโหดมากๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตามที่ต้องการนะอ่าบางคนอาจจะอยากได้โหดมากกว่านี้ครับบางคนอยากจะได้ตัว damage ตึงๆอย่างเงี้ยอาจจะอย่างตัวของยามาโตะเนี่ยผมว่า damage มันได้นะเพียงแต่ว่าพอเป็น damage อ่าน้ำปุ๊บเนี่ยมันอาจจะดูใช้ยากไหมอ่านะครับแต่ว่าก็โอเคเป็นป่วนนะคือ Ranger มันจะออกค่อนข้างจะเด่นเป็นทางป่วนซะมากกว่านะครับฉะนั้นเนี่ยของรอบนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ อ่ะซึ่งแพ็คนะทิ้งทวนครับของเดือนนี้ครับอ่าการ์ด Ranger เติมทันนะการ์ด Ranger เติมแล้วก็รับกันเจ็ดวันนะครับอ่านะครับส่วน Ranger Pass จะเป็นของเดือนใหม่แล้วนะส่วนแพ็คตั๋วพิเศษเวอร์ชันสองอ่ะต้องการความสามารถเก้าดาวหยุดห้าวินาทีครับรีบไปจัดตุนไว้เลยครับอ่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันไม่มานะแพ็คนี้หายากนะครับก็เติมกันได้ครับที่ร้าน ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์เกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกเกม Ranger นะครับมีแค่ iOS นะอ่าถ้าเกิดไม่เกี่ยวกับ Ruby แพ็คที่ไม่เกี่ยวกับ Ruby นะสามารถที่จะกดได้เองเลยนะครับที่ Android นะครับอ่าตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็รับเติมเกมอื่นในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับใครสนใจนะรีบไปเติมเลยครับร้านถูกปลอดภัยรวดเร็วครับต้องร้าน เอ ซี เค เลยครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะแล้วก็ใต้ description tip นะครับใครสนใจก็รีบไปจัดกันได้เลยนะครับเอานี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ